เพื่อนครับเวลาเพื่อนๆทำขนมครกนะครับและเจอปัญหาขนมครกรอบนอกนะครับมักจะสุกก่อนนะครับแต่ว่าวงในยังไม่สุกครับเพื่อนๆวันนี้ครับวันนี้ตู่ก็จะมาแนะนำวิธีแก้ไขให้นะครับว่าทำยังไงครับให้วงในสุกพร้อมกับรอบนอกนะครับง่ายๆครับง่ายๆเลยนะครับถ้าหากว่าขนมครกนะครับสุกไม่สม่ำเสมอรอบนอกเริ่มสุกรอบในยังไม่สุกนะครับวิธีแก้ไขครับก็คือให้เพื่อนๆครับเปิดนี่ครับวงในครับ วงในก็เปิดใช้ได้นะครับ แบบนี้นะ เห็นไหมครับเปิดไฟอ่อนครับไฟอ่อนเหมือนกันครับเท่าวงนอกนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วครับเราก็เปิดสักพักนะครับแล้วก็ดูนะครับดูขนมครกเรานะครับถ้าวงในเริ่มจะสุกแล้วครับเมื่อเริ่มสุกปุ๊บเราก็ปิดนะครับเราปิดนะครับเมื่อเริ่มสุกเราปิดนะครับ และอย่าเปิดทิ้งไว้ตลอดนะครับถ้าเปิดทิ้งไว้จนขนมครกสุกครับไฟมันจะความร้อนมันจะมากเกินไปนะครับแล้วทีนี้กลายเป็นว่ารอบนอกครับมันจะไหม้นะครับเพราะนะครับเมื่อเห็นว่ารอบในมันเริ่มสุกเราก็ปิด วงในไปเลยนะครับทีนี้เราก็ปล่อยให้สุกไปเรื่อยๆครับเท่านี้ครับขนมครกมันก็จะ ค่อยๆสุกสม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ